นะครับ ความดันของของเหลวเนี่ย ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ มาดูตัวแปรแรกนะครับ อาจจะหน้าตาไม่คุ้นชิน จะคล้ายๆ P ตัวเล็กนะครับ ตรงนี้คือความหนาแน่นของของเหลวนะ มันเป็นภาษากรีกนะครับ เราจะเรียกมันว่า rho นะครับ R H O นะอ่านเป็นไทยก็สโลรอเรือก็พอครับ อ่านว่า rho นะ ก็คือแทนความหนาแน่นของของเหลวนะความหนาแน่นของของเหลว ในที่นี้เราจะเรียนกันแค่น้ำนะครับนะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวเขียนค่าไว้ในหน้าต่อไปให้แหละนะครับ หนึ่งพัน โรนะครับ สัญลักษณ์ก็คือนี่คล้ายๆ P แต่ว่าโค้งๆหน่อยนะครับ เป็นอักษรกรีก เขียน P ตัวเล็กมาก็ได้ถ้าใครไม่ถนัดนะครับ ถัดมา G เรารู้อยู่แล้ว ค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ใช่ไหม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหมสิบนะครับ เราประมาณให้เป็นสิบนะ ค่าความเร่งนะครับ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก gravitational นะเนาะ ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง จากแรงโน้มถ่วง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะเราก็จะใช้มันเป็นสิบนะ เพื่อที่ง่ายต่อการคำนวณนะครับสองตัวเนี้ยจะเป็นค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่อืมอันนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนนี้มีค่าเท่ากับสิบนะครับ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง สุดท้ายค่าที่เราต้องแทนเข้าไปจริงๆเนี่ยนะครับ ความดันขึ้นอยู่กับความลึกนะครับ เราจะใช้เป็น H ตัวนี้นะครับ ก็คือความสูงของของเหลว หรือความลึกนั่นแหละนะครับนะความลึกนะครับ ของของเหลวครับนะหน่วยก็เป็นอะไรความลึกเมตรนะครับ หน่วยเป็นเมตร เมตรนะครับ ตัวย่อก็ M นะ จะได้ว่าความดันเกจเนี่ย หรือความดันของของเหลวเพียงเท่านั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับแค่ความสูงเลยนะครับ เพราะว่าอะไร โลกับ G เนี่ย มันเป็นค่าคงที่นะ แต่ก็ต้องเอาเข้าไปคูณด้วยนะ เดี๋ยวค่ามันจะคลาดเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวค่ามันจะเพี้ยน ก็คือ P เท่ากับ rho จี เอช นะครับนะส่วน P ตรงนี้นะครับ คือความดันเกจนะ ของของเหลวครับ อืม ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้มาดูว่า ทำไมต้องกำหนดให้ G แล้วก็ rho เนี่ยเป็นค่าคงที่นะครับ จะพบว่า น้ำแต่ละชนิดเนี่ย นะมันก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไป หนึ่งในสิ่งที่แตกต่างก็คือความหนาแน่นของของเหลวแต่ละชนิดเนี่ย มันไม่เท่ากันนะครับ นะ โลหรือว่าความหนาแน่นเนี่ย นะ ขึ้นกับ ชนิดของของเหลว นะครับ ความหนาแน่นขึ้นกับชนิดของของเหลว สมมติว่าเราไปกิน อะไรดี อ่ะ อันนี้น้ำมันเนี่ย นะครับ สีเหลือง ความหนาแน่นน้ำมันเนี่ย กับความหนาแน่นของน้ำแดงเนี่ย เราไปกินแฟนต้านะครับ น้ำแดง แฟนต้า นะ เป็นของเหลวคนละชนิดกัน ความหนาแน่นเนี่ยก็ไม่เท่ากัน นะครับ จะพบว่าเนี่ยถ้าเอาน้ำมันมาหนึ่งขวดปริมาณเท่ากันเลยนะ แล้วก็เอาแฟนต้ามาหนึ่งขวดเนี่ย เอามาชั่งน้ำหนักดูนะ ไม่เท่ากันนะครับ สาเหตุมาจากความหนาแน่นที่ไม่เท่ากัน เนาะ นะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าคนสามารถนอนแบบชิลๆเลย สบายๆได้อ่านหนังสือในทะเลด้วยนะครับ ทะเลสาบนี้ชื่อว่าเดดซีนะ จุดเด่นของมันก็คือ ทะเลสาบเดดซีเนี่ยมีปริมาณเกลือที่เจือปนอยู่ ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะครับ ก็คือ มันเค็มนะครับ นะ เกลือสูงมาก นะ เกลือเยอะนะครับ ดังนั้นน้ำในทะเลสาบของเดดซีเนี่ยนะครับ นะ เรารู้อยู่แล้วว่าทะเลเนี่ยส่วนประกอบมันคือน้ำใช่ไหม บวกด้วยเกลือ นะครับ แต่ว่าเกลือของเดดซีเนี่ยมันสูงมาก นะครับ สูงมาก นะ พอมันสูงมากเกิดอะไรขึ้นนะครับ ความหนาแน่นก็เปลี่ยนนะครับ นะ ความหนาแน่นก็คือโลเนี่ยของเดดซีเนี่ย นะ มันมากกว่า โลของทะเลอื่นๆทั่วไปนะครับ หรือว่าโลของน้ำ นะ มากกว่าของคนด้วย ทำให้คนเนี่ยสามารถ นอนอ่านหนังสือนะ ลอยได้แบบชิลๆเลยนะครับ ในลักษณะนี้ ถัดมานะครับ ถ้าเราสังเกต ตามตึกแต่ละตึกเนี่ยนะ จะพบว่าเขามักจะเอาแทงน้ำไว้บนดาดฟ้า นะครับ สาเหตุเพราะอะไรนะครับ เรารู้ว่า ความดันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ความสูงของของเหลว หรือว่าเรียกว่าความลึกนั่นแหละ นะ สมมติว่า พี่เนี่ย ไปสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ สร้างบ้านอยู่ตรงนี้ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือความสูงของของเหลวจนมาถึงบ้านเนี่ยนะ มันก็ประมาณนี้อ่ะสมมติถ้าเป็น สามเมตรละกัน สมมตินะ สมมติสามเมตร ระดับความดันเนี่ย มันก็ต่างกันแค่นี้ ถูกต้องไหม นะครับ ก็คือความดันเนี่ยแตกต่างไม่มากนะครับ แต่ถ้ามาดู ถ้าเราเอาบ้านกับแทงน้ำเนี่ยห่างกันลงสูง จะพบว่าปริมาณความสูงของของเหลวเนี่ย นะ มันเยอะนะครับ มันเยอะ ความดันเนี่ยก็จะมากตาม นะครับ สมมุติให้เป็น ยี่สิบ เมตร สมมติ นะครับ ความดันก็สูงตาม นะ ความดันความดันน้ำสูงมันดียังไงล่ะนะครับ ก็สามารถ ส่งน้ำเนี่ยไปที่ไกลๆได้นะ เพราะความดันสูง แรงดันมันก็สูงตามนะ น้ำไปถึงบ้านแต่ละบ้านเนี่ย ก็ไหลแรงใช้งานสะดวก ใช่ไหมครับ นะอันนี้คือเหตุผลที่ เราต้องเก็บแทงน้ำเนี่ยไว้ที่สูงๆนะลองสังเกตดูจะไม่ค่อยมีใครเอาไว้ข้างล่างหรอก นอกจากว่าเออบ้านเขาจะมีปั๊มน้ำมีอะไรอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ก็ปั๊มขึ้นไปเก็บไว้ก่อน เพื่อแบบว่า ให้ใช้ได้อย่างแบบไม่ติดขัดนะครับ เพื่อปั๊มน้ำเป็นอะไรเนี่ยนะน้ำที่กักเก็บไว้ที่สูงเนี่ย มันก็ยังเหลือไว้ใช้อยู่ อืมแล้วก็ตัวอย่างสุดท้าย นะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวเขื่อน จะพบว่า เขื่อนเนี่ย มันเอาไว้เก็บน้ำอันนี้ใครๆก็รู้อยู่เลย นะแต่ผนังที่สร้างเขื่อนเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ เขาจะไม่ทำเป็นผนังตรงๆถ้าเราสร้างบ้านเราก็สร้างเป็น แบบนี้ถูกต้องไหม เป็นกำแพงสี่เหลี่ยมตรงๆแบบ ธรรมดาเลย นะครับ แต่ถ้าดูแนวของ กำแพงเขื่อนเนี่ย นะกำแพงเขื่อนจะพบว่ามันมีความลาดเอียงนะ เหตุผลเป็นยังไงนะครับ นะตรงเนี้ย มันลาดเอียงมากนะครับ เอียงนะครับแล้วเนื้อที่ใช้เป็นไงด้านบนก็ใช้ใช้อิฐก้อนสองก้อนก็พอนะครับ ด้านล่างก็ยิ่งต้องใช้เยอะ เนาะ เหตุผลเพราะว่าเรารู้ว่าความดันน้ำเนี่ย นะมันขึ้นอยู่กับความลึก ถูกต้องไหม ขึ้นอยู่กับความลึกดังนั้นจุดบนผิวเนี่ย ผิวน้ำเนี่ย นะ กับก้นเขื่อน กับก้นเขื่อนนะครับ ก้นเขื่อน ถามว่าจุดไหนมีแรงดันสูงกว่า นะ อยากรู้แรงดันที่กระทำต่อเอ่อข้างเขื่อนเนี่ย ก็ต้องรู้ความดันก่อน ใช่ไหม ความดันขึ้นอยู่กับ ความลึกเนาะยิ่งลึก P ยิ่งสูงนะครับแสดงว่าก้นเขื่อนเนี่ย นะ ความดัน สูงมาก พอความดันสูงนะครับ ก็ทำให้แรงดันเนี่ย นะ แรงดันคือ F เนี่ยเยอะ เราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างฐานเขื่อนเนี่ยให้แข็งแรงเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ ที่ยิ่งลึกเนี่ยยิ่งใต้เนี่ยยิ่งแข็งแรง นะเพราะว่าต้องรับแรงดันเยอะ นะครับ แล้วเอ้าทำไมเราไม่สร้างให้มันแบบ เยอะไปหมดเลยล่ะ อย่างน้อยก็ปลอดภัยไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เหตุผลคือ มันไม่จำเป็นไง มันไม่จำเป็น แล้วก็เออการจะสร้างอะไรสักอย่างเราก็ ต้องคำนวณถึง งบประมาณด้วย ถูกต้องไหม ถ้าไปสร้างไปด้านบนนะครับอ่าเป็นแบบบล็อกหนาๆแบบนี้เลย มันก็อาจจะสิ้นเปลืองทรัพยากรเกินไปนะครับ อันนี้ผ่านการคำนวณมาแล้ว นะยิ่งลึกแรงดันยิ่งมากนะครับ เราก็เลย ต้องมีส่วนที่เอาไว้รับแรงดันเนี่ย มากขึ้นตาม นะครับ